สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading คลิปนี้ว่าด้วยเรื่องราวของใครบางคนที่ยังไม่ลืมคุณ คุณเองเนี่ยอาจจะไม่นึกหรือไม่คาดคิดก็ได้ว่าเขาหรือเธอคนนี้ยังไม่เคยลืมคุณจริงๆนะ หรือไม่ คุณกำลังคิดถึงใครบางคน คนที่คุณไม่มีวันนะคะ ที่จะลืมเขาหรือว่ามันยากเหลือเกินที่จะเอาเขาออกจากใจ ทำไมพลังงานนะคะถึงบ่งบอกในคลิปนี้ ก็หมายความว่าคุณน่าจะคิดถึงเขา หรือว่าในเวลานี้เขาเริ่มที่จะสื่อสารถึงคุณผ่านทางความรู้สึกนึกคิดผ่านทางความคิดถึงอยู่ กดยอมรับด้วยพลังงานบวกถ้าคุณรู้สึกว่านี่เป็นคลิปของคุณ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือมีคนที่คุณคิดถึงอยู่หรือไม่มีเลย แน่นอนว่าคลิปนี้เป็นของคุณนะคะ เพราะแม้ว่าคุณอาจจะยังไม่เคยมีใครอยู่ในห้วงคำนึง แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณรอคอยเนื้อคู่คุณอยู่หรือเปล่า นั่นหมายความว่าเนื้อคู่ของคุณอาจจะกำลังคิดถึงคุณอยู่เช่นเดียวกัน แม้ว่าคุณทั้งคู่จะยังไม่เคยเจอ แน่นอนว่าคลิปนี้สามารถบ่งบอกได้ถึงหลากหลายประเด็นความรักทีเดียว กดยอมรับด้วยพลังงานบวกแล้วก็ไปต่อได้เลยถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้ช่างดึงดูดหัวใจคุณเหลือเกิน สวัสดีค่ะ Sun Moonlight Love Reading Channel อ่านการ์ดเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะคะ ให้เป็นไปในทิศทางที่ดีและประสบความสำเร็จ 100% เต็ม ผู้อ่านส่วนหนึ่ง แต่ส่วนสำคัญที่สุดก็คือตัวคุณนะคะ Facebook Instagram Line แอดลิงก์อยู่ใต้คลิป ขอบคุณที่ support Channel นี้เรื่อยมา เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยว่าเรื่องของใครคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณอยู่ ในห้วงคำนึงของเขาเรียกร้องถึงคุณ เอาละ เขาหรือเธอคนนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน แต่มีความรู้สึกที่ล้ำลึกกับคุณมากที่สุด นั่นหมายความว่าคุณทั้งคู่มีความผูกพันกันทางจิตวิญญาณ ไม่ว่าคุณจะเคยเจอเขาแล้วหรือไม่ในเวลานี้ แม้ว่าคุณทั้งคู่จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วหรือใดๆก็ตาม คุณทั้งคู่ยังคิดถึงเรื่องราวดีๆ เรื่องราวที่เคยมีความผูกพันซึ่งกันและกัน แต่ถ้าใครบอกว่าไม่เคยเจอคนที่รู้สึกแบบนี้มาก่อน โสดมานาน ก็นี่หมายความว่านี่เป็นเนื้อคู่ของคุณแล้วนะคะ คู่ของคุณอาจจะสื่อถึงคุณมากเป็นพิเศษ คลิปที่ออกวันนี้ก็เป็นวันที่แสนพิเศษ ดังนั้นคุณจะเชื่อมจิตสื่อสารถึงเขาแล้วก็ขอพรได้เลยนะคะ ซึ่งจะยิ่งได้ผลดีทีเดียวนะ เอเนจีออกมาบอกเลยว่าพลังงานของความคิดถึงการสื่อสารเนี่ยมันกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการที่เรียกว่าจูนติดได้ดีมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นคนที่กำลังคิดถึงคุณ มีคุณอยู่ในห้วงคำนึงของเขา คือคนที่เขา รักคุณหรือว่าเสียดายคุณมากที่สุด คนที่อยากที่จะได้คุณกลับคืนมาในชีวิตของเขามากที่สุด หรืออาจจะสลับกันก็ได้ แต่ถ้าคุณไม่ได้มีใครคนนั้นในชีวิตเลยนะคะ นั่นหมายความว่าเนื้อคู่ที่คุณเฝ้ารอ เนื้อคู่ที่คุณเฝ้าคิดถึงนั่นแหละ ในเวลานี้เขาเริ่มที่จะนึกถึงการเดินทางตามหาความรัก การเดินทางตามหาหัวใจของเขา ซึ่งก็คือคุณในเร็วๆนี้แล้วนะ คุณทั้งคู่เป็นคู่ที่เรียกได้ว่าเหมาะสมและคู่ควรกันที่สุด ดังนั้นคุ้มค่าสำหรับการรอคอยจริงๆ ถามว่าเขาเป็นรักแท้ไหม เป็นแน่ๆ เขาเป็นเนื้อคู่ของคุณไหม ใช่แน่ๆนะคะ แต่คุณทั้งคู่น่าที่จะยังไม่เคยเจอกัน หรืออาจจะเคยเจอกันแล้ว แต่ไม่มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ หรือว่ามีเหตุให้ต้องห่างกันไป แต่หัวใจยังรู้สึกสื่อถึงกันอยู่แล้วก็ไม่แน่ว่าเร็วๆนี้อาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ ใครจะไปรู้ นั้นเดี๋ยวเรามาหาคำตอบจากคลิปนี้กันเลย ใน energy ด้านหลังอีกหนึ่งใบก็คือว่าด้วยเรื่องของการสื่อสารและ New Beginning Eight of Wands ก็คงจะนับจากนี้อีกประมาณ 8 วันนะคะ 8 สัปดาห์ขึ้นไปบวกลบ คุณมีเกณฑ์ว่าจะได้รับข่าวสารจากเขาหรือเธอคนนี้ เขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว แล้วไม่มีวันที่จะปล่อยให้คุณหลุดมือไปแน่ๆ ไม่ว่าในตอนนี้นะคะ คุณจะอยู่ในสถานะไหน สถานะพร้อมที่จะเจอเขาหรือยัง หรือว่าในสถานะที่อาจจะลืมเขาไปแล้ว เขาขอแค่เพียงโอกาสได้สื่อสารคุณได้บอกคุณว่าเขารู้สึกอย่างไรก็เพียงพอ แต่ energy นี้ค่อนข้างที่จะเคลียร์มากว่า เขาน่าที่จะเข้ามาในจังหวะเวลาที่ใช่ที่สุด อาจจะเข้ามาในจังหวะเวลาที่คุณไม่มีใคร หรือในจังหวะเวลาที่คุณเริ่มรู้สึกถึงเขามากๆแล้ว ก็ขอให้รู้ไว้เลยว่าเนื้อคู่ของคุณนะคะ และเขาหรือเธอคนนี้เนี่ยกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณจริงๆแล้ว โดยเฉพาะคลิปนี้ว่าด้วยเรื่องของความผูกพันทางความรู้สึก คนที่คุณผูกพันมากที่สุด คนที่เขาดีกับคุณนะ ไม่ใช่ว่าปฏิบัติต่อคุณเหมือนกับเป็นสิ่งไร้ค่าอย่างนั้นไม่ใช่นะ คนที่เขาดีต่อคุณมากๆ แต่ว่าเสียดายที่ตอนนั้นไม่มีโอกาสเลยที่จะได้บอกเล่าถึงความรู้สึก หรือไม่มีโอกาสได้สานสัมพันธ์ ก็คงจะมีเกณฑ์ได้กลับมาเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าใครไม่มีนะ Energy ออกมาบอกว่าอาจจะเป็น New Energy นะคะ เป็นการเริ่มต้นใหม่นะคะของความรักใหม่ๆ ที่คุณกำลังเฝ้าคิดถึงและในเวลานี้ก่อนหน้านี้ถ้าไม่ได้เจอกันไม่ต้องสงสัยนะ ใจทั้งคู่ยังไม่ได้สื่อถึงกันเท่าที่ควร แต่ณห้วงเวลานี้เหมือนเขาน่าที่จะรู้ตัวแล้วว่า มีใครบางคนรอเขาอยู่ แล้วก็สเปคของเขา ความฝันของเขา คนที่เขานึกถึงอ่ะคือคุณนะ เขาก็เลยเริ่มที่จะตั้งจิตตั้งใจหรือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทางตามหารักแท้นะคะ การเดินทางมาหนนี้บอกเลยว่า เป็นอะไรที่ง่ายดายกว่าที่คุณคิด ถามว่าทำไมเป็นแบบนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่ติดโซเชียลหรือชอบเล่นโซเชียลคุณก็จะได้เจอเขาในนั้น แต่ถ้าบอกว่าโซเชียลเมื่อไหร่ ขอร้องว่าให้ไป make sure ให้ดีว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ระมัดระวังนะคะ ก็ไปต่อได้ แต่ถ้าคุณบอกว่าคุณเป็นคนชอบเดินทางนะ ชอบท่องเที่ยว คุณก็จะได้เจอเขาผ่านทางการเดินทางทางท่องเที่ยวแต่ energy ที่ออกมาบอกว่าการเดินทางมาถึงแล้วแล้วไม่มีอะไรที่จะหยุดนะคะเขาหรือเธอคนนี้ได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เขาจะต้องเดินทางมาหาคุณอย่างแน่นอนนะคะ หรือคุณมีเกณฑ์เดินทางไปของคุณอยู่แล้ว สบายๆ สวยๆ หล่อๆ หรือว่ามีเหตุที่จะต้องดูแล take care ครอบครัว ซึ่งในเร็วๆนี้น่าจะเกิดขึ้นนะคะ อาจจะอีก 6 ชั่วโมงนะคะ หรือว่าอีกประมาณสัก 6 วันอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางนะคะ แล้วก็ได้เจอกับเขาหรือเธอคนนี้ที่อยู่ในห้วงคำนึง อาจจะเจอกันโดยบังเอิญนะคะ เช่น นึกลอยๆขึ้นมาแล้วอยู่เดินทางไปก็ไปเจอกัน หรือเขารู้ข่าวการเดินทางมาของคุณค่ะ เขาเลยดันด้นเดินทางมาเพื่อที่จะมาเจอกับคุณด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือเขาอาจแอบวางแผนว่าแกล้งเอาเรื่องท่องเที่ยวมาบังหน้าค่ะ แล้วก็ส่งข่าวบอกให้คุณรู้ว่าเขากำลังเดินทางมา อยากเจอคุณเหลือเกินนะคะ ในใจเนี่ยเต้นระส่ำเลยเพราะความคิดถึงอยากเจอ แต่ว่าก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องเขาจะเรียกได้ว่า เว้นระยะห่างทางท่าทีนะให้คุณรู้สึกว่าไม่ตื่นกลัวเกินไป ให้คุณรู้สึกเนียนๆ ให้คุณรู้สึกอยากมาเจอเขาแบบสบายอกสบายใจนั่นเองนะคะอะไรยังไงต่ออีกนะ ว่าด้วยเรื่องของความคิดถึง ถ้าคุณทั้งคู่ได้เจอกันแล้วจะเป็นยังไงนะคะ เขาหรือเธอคนนี้เป็นยังไงไหนส่องดูหน่อยซิดูภาพรวมแล้วเนี่ยเขาหรือเธอคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างถิ่นต่างแดนได้ แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าคุณทั้งคู่เนี่ยต่อให้ไม่ได้เจอกันถ้าได้เจอแล้วอาจจะรู้สึกประทับใจกันตั้งแต่แรกเห็นเลยนะคะ รู้สึกเหมือนเป็นรักแรกพบอะไรประมาณนั้นเลย แล้วก็เขาหรือเธอคนนี้อาจจะมีในที่ vibration อายุน้อยกว่าคุณ แต่ว่าไม่ได้น้อยกว่ามากขนาดนั้นหรอก อาจจะ 2-5 ปีบวกลบก็ไม่เกินนี้นะคะ ไม่คุณก็เขานี่แหละ อายุน้อยกว่ากันหน่อยหนึ่งเองนะคะอ่ะไหนดูซิว่าความคิดถึงคนที่มีคุณอยู่ในห้วงคำนึงเขามีอะไรอยากที่จะสื่อสารถึงคุณอีกบ้างนะคะ ว่าด้วยเรื่องของ ความรู้สึกนึกคิดเรามาดูกันหน่อยนะเขามีอะไรอยากที่จะสื่อถึงคุณโอ้ยชัดเจนมากว่าเขาคิดถึงคุณมาก แล้วก็เขารู้สึกเสียดายคุณมากจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่รู้อะไรบังจิตบังใจบังตาให้เขาไม่ได้ให้โอกาสตัวเองในการที่จะพยายามที่จะมีคุณไว้ในชีวิต ดังนั้น The Star หมายถึงการคิดถึงเรื่องโอกาส และเขาค่อนข้างจะมีความมั่นอกมั่นใจด้วยว่าการกลับมาหนนี้ ถ้าเกิดคุณให้โอกาสเขาอีกครั้ง เขาจะสามารถทำมันให้ดีได้ ซึ่งหมายความว่าคุณทั้งคู่เนี่ย energy ของความเป็นมีเรียกได้ว่า เป็นโซลเมทเป็นคู่แท้ค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะมีเหตุให้ต้องห่างกันไปก่อน แล้วถึงจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ กลับมาเริ่มต้นใหม่ มันก็เลยกลายเป็นว่าดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม เป้าหมายของเขาหรือเธอคนนี้เวลาที่เขาคิดถึงคุณนะคะ เขาก็จะคิดเสียดายว่าแหมถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ย ป่านนี้ได้แต่งงานไปแล้ว ป่านนี้ดีไปแล้วนะคะ ซึ่งตัวคุณอาจจะไม่รู้ก็ได้ เพราะคุณไม่เคยคาดคิด เพราะเขาหรือเธอคนนี้ไม่เคยแสดงออกซึ่งความรู้สึกให้คุณได้รู้เลย ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาเองก็รู้สึกเสียดายนะ เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าอยากจะกลับมาทำใหม่ให้มันดี อยากจะกลับมาเปิดเผยความรู้สึกให้คุณได้รู้ จังหวะเวลาที่จะได้เจอกันในเร็วๆนี้ ผู้อ่านมองดูว่าคุณและเขาพร้อมนะ คุณก็โสด เขาก็โสดอย่างนี้เลย อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งผ่านการมีครอบครัวมาแล้ว แต่ว่าเขาก็พร้อมแหละที่จะ support คุณ คุณเองก็พร้อมที่ support เขานะคะ เอาล่ะ ในเมื่อถ้าได้เจอกันแล้วมันจะเป็นยังไงต่อไป ระยะเวลาบอกไปแล้วนะคะ ในเมื่อได้เจอกันจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับคลิปสั้นๆที่ผู้อ่านรู้สึกว่ามันโรแมนติกจังเลยนะคะ โอ้ย คงจะได้เรียกได้ว่า เยียวยาจิตใจกันน่าดูอะนะคะ คงจะบอกว่าคิดถึงกันมากแค่ไหน หรือว่าคงจะแบ่งปันเรื่องราวที่ปวดร้าวเศร้าใจกันมาก่อนหน้านี้นะคะ เยอะแยะมากมายที่เขาอยากจะบอก เยอะแยะมากมายที่เขาอยากจะขอบคุณคุณด้วยนะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกถึงการเป็นที่รัก คิดว่าเขาน่าจะอาจจะไปมีปัญหา เรียกได้ว่า ไปแล้วเนี่ยไม่ได้มีใครปฏิบัติกับเขาได้ดีเท่าคุณ หรือว่าไปแล้วรู้สึกเสียใจมากเลยที่ตอนนั้นน่ะนะคะ ไม่ได้เริ่มต้นกับคุณ ไม่อย่างนั้นนะเขาคงไม่รู้สึกเสียใจเจ็บปวด หรือว่าเขาจะมาในช่วงเวลาที่คุณแย่ที่สุดเลยนะคะกำลังฟื้นฟูและเขาหรือเธอคนนี้ก็เข้ามาช่วยเยียวยารับฟังทุกสิ่งทุกอย่าง อาจจะเป็นความรักในลักษณะที่เยียวยามาพร้อมหัวใจทั้งดวงแหละนะคะ ที่ King of Cup คือคนคนนี้มาพร้อมหัวใจทั้งดวงนะคะ มาพร้อมความมุ่งมั่น มาพร้อมกับการที่จะเติมเต็มความรู้สึกของคุณนะคะ เรียกได้ว่ากว่าที่เขาจะกลับมาใจคุณอาจจะร้าวไปเยอะนะคะ แต่คุณก็ฟื้นฟูมาได้ในระดับหนึ่ง พอเจอเขาเนี่ยความแข็งแกร่งทางความรู้สึกระหว่างคุณกับเขานั้นมันมีมากขึ้น ไม่คุณก็เขานี่แหละใจร้าวมาหนักมาก แล้วก็ตัดสินใจแล้วว่า ก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่ การกลับมาหนนี้ถ้ามันดีทุกอย่างมันก็น่าที่จะ ทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่เคยคาดหวังก่อนหน้านี้นะคะ สมหวังขึ้นมา แต่ในกรณีคนโสดอ่านให้2กรณีแล้วนะตัวเอง ในกรณีคนโสด เนื้อคู่ของคุณนะคะ จะเข้ามาในลักษณะที่อบอุ่น แล้วก็เข้าอกเข้าใจ แล้วก็รับฟัง หรือ อาจจะทั้งคุณและเขาผ่านการเรียกได้ว่ากระบวนการของการที่หัวใจแตกร้าวมาก่อนนะดังนั้นการที่จะเจอกันคุณทั้งคู่เจอกันช้า แล้วก็อาจจะโสดมานานเพราะรอกันและกัน การเจอกันเนี่ยพอเวลาเจอมันก็เลยพรั่งพรูพูดคุยกันได้ทั้งวันทุกวันแหละนะคะ ถึงเรื่องราวที่ผ่านมาช่วยกันเยียวยาช่วยกันปลอบประโลม แล้วก็มีเกณฑ์ได้เจอตัวจริงกันค่อนข้างจะรวดเร็วด้วย ถ้าเจอในชีวิตจริงอันนี้ไม่ห่วงจะมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปอยู่ที่เลข8นะ อาจจะ8เดือนนะคะ ก็ได้แต่งงานก็ได้ ใครจะไปรู้เพราะการ์ดของการแต่งงานอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าเจอในโซเชียลเขาอาจจะคุยกับคุณอยู่แค่ประมาณ3สัปดาห์ก็เดินทางมาเจอตัวจริงแล้ว คือจะไม่ดองความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะ3เดือนก็เป็นได้ค่ะ เป็นได้ก็ไม่ได้ผิดลักษณะของ long distance เท่าไหร่นะคะ ดังนั้น Universe บอกว่าให้เข้มแข็งหนักแน่นแล้วก็เชื่อในหนทางที่คุณมีความเชื่ออยู่เสมอนะคะ ความรู้สึกของคุณไม่ได้ทรยศคุณ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นแน่ๆ คนที่คุณมีความรู้สึกว่าเขาจะกลับมา แต่ว่าคุณไม่ได้รอนะ คืออยู่ๆก็นึกลอยๆขึ้นมาว่า รู้สึกจังเลยว่าเขาจะกลับมา แล้วเป็นคนดีด้วย เป็นคนที่ดีมากๆอ่ะ เป็นคนที่คุ้มค่ากับการรอคอยนะ คนนี้จะกลับมา แต่ถ้าคนที่ไม่ใช่อ่ะบอกเลยว่าไม่มีทางกลับมาแน่นะคะ no ไม่มีทาง คุณจะได้เจอ new energy ที่เขารักดูแล take care นะคะ พร้อมที่จะอยู่เคียงข้างแล้วก็เป็นคู่ชีวิตของคุณมากกว่า คนโสดนี่บอกได้เลยว่า ในปีนี้ที่ผู้อ่านทำคลิปนะคะ ก็จะรับข่าวคราวเสมอว่าในท้ายที่สุดได้เจอแล้ว ในท้ายที่สุดได้เจอแล้ว นี่แหละคุณก็จะเป็นหนึ่งในนั้นที่จะต้องส่งข่าวมาหาผู้อ่านนะว่าอาจารย์ซันขาในท้ายที่สุดหนูจะได้เจอแล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ คลิปสั้นๆ คลิปนี้แต่ก็ยังมีความหมายเหมือนเดิม พบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ